โธ่ พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน สบายดีสุหม่องและสุบ่อนพี่น้องเนาะ
สุบ่อนติดตามชมครับ
ปาดโธ่ ไปทางใดมื้อนี้
ไปยามพี่น้องเขาอยู่บ้านซุย
โอ้โห อยู่บ้านซุยพู้น มาเห็นวิวงามพี่น้องเอ้ย
วิวงาม
บ่าวไทบ้านว่า โอ้ย เปิดคลิปเลยนะว่าซั่น คืองามแท้เพิ่นว่า ตอนนี้อยู่ห้องก็ฮอดบ้านนาสารพี่น้องเนาะ นาสาร เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทุ่งนาจะมากว้างใหญ่ไพศาลแท้พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง เบิ่ง
ยางก็หลายพี่น้อง
โอ้ งามอีหลีลอพู้น เบิ่ง เบิ่ง เปิดกล้องหลังให้เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
หากินหมากตาลนำเนาะ
งามขนาด
โอ้ ลกหญ้าก็มี
เบิ่ง ถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทุ่งนากว้างขนาดพี่น้องเอ้ย กว้างใหญ่ไพศาล งามขนาดพี่น้องเอ้ย ผมดู เลี้ยวไป แปนเอิดเติด โอ้ย ทุ่งใหญ่อีหลีลอ ไผได้แซดมัน เมียแซดมานำบ่ มื้อนี้พาบ่าวไทบ้านออกไปหาหลิ้นพี่น้องเอ้ย หากินไก่ โอ้ บ่าวไทบ้านเฮานี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปซุยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเที่ยวซุย พาบ่าวไทบ้านไปหลิ้นสาว
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะบ่
โดย
เออ ครั้งแรกในชีวิตเลย
ในชีวิต
โอ้ พุ่นพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ
ธรรมชาติสวยงาม ฝน
งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ทุ่งใหญ่ทุ่งกว้าง สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นดงเป็นป่าไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ภูเป็นผา
มาดูนี่ มันโนนมันสูงขึ้นจำได้จ้ะวะเนี่ย ไป ยังสิเดินทางไกลพี่น้องเอ้ย
ไกลพี่น้อง
ยังบ่ทันครึ่งเลยนี่นะ
เฮ็ดปวกไป
ยังบ่ทันครึ่ง ยังบ่ทันครึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังงามอยู่ธรรมชาติเพิ่นนะ ไปพี่น้องไป
ไป ติดตามชมข้างหน้า
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว ฮอดทะเลลาวแล้วพี่น้องเอ้ย มาแว่เฮือนพี่น้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แว่เฮือนพ่อใหญ่ หาก็ออกมาแต่เฮือนเพิ่น แล้วก็สิแว่พาบ่าวไทบ้านเฮา โอ้ มึงดูน่ะ เถียงกระเจ้าเห็นอยู่ <laughs> มีแต่เถียงเลยหั่น น้ำท่วมแล้วนี่นะ น้ำเลิกพร้อมบ่จัก เฮาก็เคยมาแต่ยามอันน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามแล้ง บ่เคยเห็นน้ำท่วมในทางนี้นะ
มาทะเลเลย
ครั้งแรกบ่บ่าวไทบ้านบ่
แรก พี่น้องเอ้ย
แรกบ่าวไทบ้านพี่น้องเอ้ยที่เวลาได้มาเห็น โอ้เอาอยู่ว่างนี่เป็นยังไงพี่นี่
นะ
ฮะ จอดอยู่นี่ป่ะ
ซื้อของยัง
อ๋อมาจังแว่เพิ่นก็ได้ มาจังแว่เพิ่นมาจังแว่เพิ่น
ส้มตำ
โอ้วิวโคตรงามเลยพี่น้องเอ้ย
วิวสวยงามพี่น้อง
เดี๋ยวพาบ่าวไทบ้านไปเบิ่งข้างหน้าก่อน ปึ๊บ
ก็คือ
นี่แหละสุยนะลูกพี่ เคยเห็นอยู่วะ หรือว่าเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
เห็นแต่โทรศัพท์เขามาเล่นน้ำ
เออนี่แหละสุยแล้วนี่แหละนี่ โธ่ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่นี่ นี่ นี่เขาห้านอาหารเขาเจ้าเนี่ย
นั่น
เออมักหยังสั่งกินได้
มา
เออนี่มักหยัง สั่งได้ลูกพี่เอ้ย เจ้าอยากหยัง ฮะ
พออิ่มแล้วตอนนี้
ว้าย <laughs> อย่าเฝ้าอิ่มแหม่ กำลังว่าสิพาไปกินไปสิว่าอิ่มเลย
อ๋อ
มันก็แล้วแล้วคะแนนนี่
ส้มตำ
ฮะ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่ครับ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย ดูในน้ำเลย
โอ้
จอดนี่ก็เป็นหยังเนาะ
จอดนี่จอดนี่
แม่นบ่เขาเจ้าให้จอดบ่ล่ะ โอ้น้ำโตนงามขนาดพี่น้องเอ้ย
อ๋อถ่ายรูป
งามงามพี่น้องเอ้ย เก๊กท่าเก๊กท่า บ่าวไทบ้านอยากถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิจัดให้เลย แป๊บ งามงามงาม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดมาถึงเฮาก็ได้
เคยเห็นเคยพี่น้อง
อ่างน้ำสุย
ครั้งแรก
เคยมาแต่ยามแล้งพี่น้องเฮาก็ได้ยามฝนครั้งแรกได้เนี่ย ที่ได้มาพวกเขาเจ้ายกย่อทางไหนพี่น้องเนาะ ยกย่อผลว่าย่อพร้อมกันอีก ได้บ่เด้ โอ้เก็บเอาป่าอยู่ได้พี่น้องนะ โอ้แสดงว่าเขาเจ้าได้ได้ไงนะ
โอ้ยได้
เก็บเอาป่าอยู่ มายามพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่บ้านดอนแยงบ้านซุยพี่น้องเอ้ย หากลับไปลินน้ำเพิ่นหากลับมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็พอดี พาไอ้ไทบ้านเฮามาเลาะเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเลาะเบิ่งทะเลลาวพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นจังใดเด้พุ่นโอ้โธ่รถไถคักขนาดพุ่นเหยียบร้อยมาเลยพุ่น ที่โยวิวสุดยอดพี่น้องเอ้ย วิวดี
วิวดีพี่น้อง
อากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเล่นพี่น้องเอ้ย
เด้น่ะมีแพ พาข้ามพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นพาข้ามแนวใดเด้อเฮาบ่จักอันนั้นเนาะจักแพหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ย กลางน้ำเด้
สงกรานต์มาเล่น
เป็นแพเพิ่นพาทัวร์บ่จักให้แนวใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันเด้อเนี่ย มีจักรเรือพร้อมนี่นะ เพิ่นพาทัวร์เพิ่นพาอัน ขี่แถวกลางน้ำเนี่ยบ่ได้ไดเฮาก็บ่จักพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เคยเห็น
เป็นเรือแพเนี่ย
อ่ะ
มีจัก
หรือว่าสั่งอาหารมากินในแพน่ะก็ได้บ่หรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้
ได้เบิดทุกอย่าง
หรือว่าแพเพิ่นพาข้ามไปอันวัดน่ะก็บ่จักเด้นะวัดเด้นะ เห็นบ่ทุ่งสับลาบอยู่เนาะ
วัด
เออ หรือว่าแพเพิ่นข้ามไปนวัดน่ะก็บ่ฮู้เด้นะพี่น้องนะ เป็นวัดกลางดอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้นะพี่น้องเนาะซูมให้เบิ่ง เด้เห็นแต่ทุ่งสิเห็นบ่อยากชัดปานใดพี่น้องเอ้ยเด้นะสิเป็นวัดกลางดอน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวไทบ้านเฮาว่าคันกินก็จะกินตำบักหุ่งปิ้งไก่ว่าซั่น สิพาเพิ่นไปกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากสิพาไปกิน
สวัสดีพี่น้อง
ลูกพี่ผู้เดียวนี่เลี้ยงได้นะบ่ให้หิวดอก ไปแวะห้านหม่องเฮาเว้าน่ะไปเนาะไปนั่งกินอาหารพักผ่อนจักหน่อยจังเมื่อเนาะ
โดย
ไป
อ่ะ
หมู่โดนนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ของฝากนี่ปลาแดกนี่พี่น้องนี่นะ ปลาแดกแล้วก็ปลาสด อันนี้จะเป็นหมักลำไยพี่น้องเอ้ยนี่ หมักลำไยแล้วก็ปลาแห้ง โอ้อัดสามคำหน่อย เออ FC ป่ะโอเค FC เด้อว่าซั่น <laughs> FC เด้อว่าซั่น โอ้ยเนาะ
พี่น้อง
เออ ไปสิพาเพิ่นไปแวะนะหันก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะไปกินตำบักหุ่งซุยเพิ่นว่ากระเทินได้มาแล้วว่าซั่นบ่าวไทบ้านว่าอยากซิมรสชาติฝีมือ
ชมมือ
ผู้สาวซุยๆจักบาทว่าซั่นอ้ายไปไปไป มามามาพี่น้องเอ้ยมาฮอดห้าน ตำเลยพี่น้องเอ้ย มักชมวิวแบบนี้บ่าวไทบ้านเฮาว่า
แม่นธรรมชาติ
เออธรรมชาติเนาะ โอ้ยคักคักคักพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
พาเพิ่นมากินข้าวซุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไม่แท้นะมาฮอดเฮือนพ่อใหญ่บนเฮามาแวะอัน เพิ่นหาข้าวสู่กินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนั้นผัดบ่ทันอยากปานใดแน่กินอยู่เฮือนเพิ่นแน่ว่าซั่นซะ แล้วก็กระเทินได้มาฮอดแล้วก็ มา กินข้าวอยู่ซุยพี่น้องเอ้ยจักบาทเอ้าไปสั่งดูพี่อยากได้อยากกินหยังเนี่ย มีแต่ปิ้งหอยนี่บ่นาง
แม่นมีแต่ปิ้ง
อ๋อ ตำหงบ่ คกแนวใดเนาะ คกละ20,000จ้าพี่น้องเอ้ย
อ๋อตำกล้วย
ตำกล้วยก็มี
มีตำกล้วยพร้อมกับปิ้งหอยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเด้ปิ้งหอยก็เป็นตาแซ่บแต่ทำไมถ้าได้ปิ้งหอยเนี่ย
แซ่บ
สามไม้10
สามไม้10เด้พี่น้องเอ้ยไผมาซุยบ่ได้กินปิ้งหอยแม่นมาบ่ฮอดเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงเด้อเนาะ
<laughs> มะเขียบก็มี
คันได้กินนี่ถือว่าโอเคมาฮอดบ่ได้กาย ถ้าว่าไผมาไผบ่ได้กินปิ้งหอยบ่ได้กินอาหารอยู่ซุยแสดงว่ามาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่าวไทบ้านเฮาก็ได้พามาฮอดซุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาแต่เกิดบ่าวไทบ้านว่าเฮาก็สิได้มีโอกาสมาว่าซั่นโอ้ยเนาะคักขนาดเอ้าให้เพิ่นจัดมาสุดหนึงพี่น้องเอ้ยลูกพี่เฮาอยากตำยังมีเครื่องดื่มได้มีหยังแน่นาง
เอาเรียนซุย
มีเบียร์มีน้ำใครเบิ่งเลยนะ
อ๋อเบิ่งๆเอากันนอกไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
มีเบียร์มี
เติมพลังซะก่อนจังสิมื้อ
นั่งได้นะ
นั่งได้ว่าซั่นโถโอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำเป๊ปซี่
พักผ่อนซะก่อนแล้วจังสิมื้อพาเพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดือนละที่ปีละเทื่อจังได้มาพี่น้องเอ้ยมาแต่ไกลมาแวกินข้าวข้างทางก่อนพี่น้องเนาะจักเน็กจักหน่อยจังพากันมื้อมากินอยู่เฮือนพ่อใหญ่อิ่มแล้วเพิ่นว่าหากยังมากินอยู่ซุยอีกว่าซั่น
สวย
อ้าวหัวหน้าเฮานี่ก็ได้กินอยู่เฮือนพ่อใหญ่ยังบ่แซ่บคักเพิ่นว่ายังอยากมากินอยู่ซุยอยู่
สาวแซ่บบ่แม่ค้า
ทางในน่ะสิเป็นอันวัดบ่นาง
แม่นเป็นวัดวัดดอนภูเงิน
อ๋อ ดอนหยังก็
ดอนภูเงิน
ดอนภูเงินโอ้
ดอนขับเงินค่ะเด้อ
โดยสิเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้องเอ้ยอยู่กลางน้ำพุ่นอยู่ในอยู่บ่อนเฮาอันซูมให้พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอนนั้นแหละเนาะ
วัดใหญ่บ่นาง
แม่นเพิ่นมีอันพระมาอยู่
อ๋อ
อ๋อ
อยู่องค์หนึ่ง
โดย
เพิ่นมาจำพรรษา
กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ้ยอยู่นี่
ปิ้งหอยนี่ก็เอาบ่
เอา
เอา
เอาสักไม้นะ
จักไม้
แล้วแต่หัวหน้ากะว่ากินหมด
เอาไม้ก็ได้
เบิด3ไม้10เด้เอา6
เอาหกไม้
แม่งพี่น้องเอ้ย
ขายประจำบ่นาง
ขายแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ว่ายามวันธรรมดามันบ่อยากมีคนมา
อ๋อคันเสาร์อาทิตย์น่ะคนหลายบ่
วันเสาร์อาทิตย์พอมีอยู่แบบบ่หลาย
อ๋อพอได้ขายบ่
แม่นพอได้
อืมมื้อนี้วันเสาร์บ่
แม่น
แล้วเฮาบ่จักมื้อจักวันจังได๋นี่พี่น้องเอ้ย
แล้วมาที่ มายามพี่น้อง
บ่จักมื้อจักวันซำใดนี่เบิ่งน้ำเบิ่งในเพิ่นก่อนสิกินเบียร์อยู่บ่ลูกพี่หึ
ได้ ฮะ
กินบ่เบียร์หรือสิกินน้ำสติงลูกพี่อยากน้ำหยังเอารถ
ซี่ก็ได้
เอารถเอารถหยิบเอารถ
เอาน้ำยัง
เออ
เอาน้ำยัง
จักมาแล้วขอยสิมาเอา ขายปิ้งหอยพี่น้องเอ้ย ไปไกลมาไกลแถวนี้อย่าลืมอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เผ็ดบ่
เอาเผ็ดอยู่บ่เผ็ด
เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดปานใดเนาะ โดยโดย อันอาหารใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ กับข้าวครบเครื่อง กับราคาก็ครบเครื่องคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮากระเป๋าน้อยก็กินฮ้านน้อยเอาพี่น้องเอ้ย อันนั้นให้วิโก้รีโวเพิ่นเข้าซะ เฮาขี่รถจักรเฮาเข้าฮ้านน้อย เธอพี่น้องเอ้ย